สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกบางขุนเทียนถนนพระรามสองมหาชัยเมืองใหม่นะครับ มาติดตามกันเลยนะครับ หลังจากออกจากบางขุนเทียน ก็ ขึ้นสะพานข้าม กาญจนาภิเษกนะครับ ถนนกาญจนาภิเษก มุ่งสู่ มหาชัยเมืองใหม่นะครับ ตอนช่วงขึ้นสะพานนี่รถติดนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ ช้านิดนึงนะครับ พอลงมาได้ก็ตามภาพเลยนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ไม่ติดเลยครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็น หมู่บ้านอมรชัยสี่นะครับ ซึ่งเป็น แหล่ง อุตสาหกรรมหรือว่าโรงงานบริษัทห้างร้าน ค่อนข้างจะหนาแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับโครงการหมู่บ้าน อมรชัยสี่นะครับ พูดถึงจังหวัดสมุทรสาครหรือว่ามหาชัยเนี่ย ซึ่งเป็นชื่อเดิมของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็เคยเข้าไปถึงตัว สมุทรสาคร บ่อยๆนะครับ ไปกินอาหารทะเลนะครับ แล้วก็ไปเที่ยว ซึ่งค่อนข้างจะ มีแรงงานชาวพม่านี่เยอะมากนะครับ หมายถึงในตัวเมืองนะครับ เคยไปสำรวจเหมือนกันนะครับ เคยไปสำรวจ ทำรีเสิร์ช ครั้งหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า ความเป็นอยู่ของชาวพม่าเนี่ยเขาจะอยู่กันแบบเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาจะมาทำงานเป็นลง นะครับ ในสมุทรสาครนะครับ แล้ว ที่พักที่อาศัยเขานี่เขาก็จะ อยู่กัน กันเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นว่า เช่าอพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่งเนี่ย ก็อยู่เป็นสิบคนหรือว่าสิบห้าคน แต่ว่าเขาจะ เวลาเขาทำงานเขาทำงานเป็นกะไงฮะ เขาก็จะ คือกะ ใครกะมันแหละ ฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าเออสิบห้าคนอยู่ห้องหนึ่งเนี่ย มันจะนอนกัน ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่นะครับ เขาก็ทยอยกัน ไปทำงานอ่ะพอ หลังจากอีกกลุ่มหนึ่งห้าคนเนี้ยเข้ามา พักอีกห้าคนก็ต้องออกไปทำงานเข้าเวรเข้ากะ ซึ่งก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ประหยัดเพราะห้องหนึ่งนี่ก็อยู่กันได้หลายคน แล้วก็ทางเจ้าของเขาก็ ไม่ว่าอะไรเพราะว่า เห็นใจกันนั่นแหละ อืม พูดถึงการเดินทางไปมหาชัยเมืองใหม่กันต่อนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงใกล้จะเข้าไปในตัวมหาชัยเมืองใหม่นะครับ พูดถึงจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย เขามีสามอำเภอนี่ก็คือนี่แหละอำเภอเมืองที่ กำลังมุ่งหน้าไปเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดเอ่ออำเภอเมืองอำเภอบ้านแพ้วแล้วก็อำเภอกระทุ่มแบนนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปทำคลิปของอำเภอบ้านแพ้วแล้วก็ อำเภอกระทุ่มแบนมาแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าหากว่าดูกัน ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม ดูกันต่อครับดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ สองข้างทางที่เห็นเนี่ยก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น หมู่บ้านจัดสรรหรือว่าโครงการบ้านเดี่ยว ก็มาลงแถวนี้เยอะนะครับเพราะว่ามัน เป็นทาง สะดวกสบายนะครับในการเดินทาง แล้วก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจแหล่งโรงงาน ไอ้ที่ซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะผ่าน โครงการหมู่บ้านอมรชัยห้านะครับ สำหรับหมู่บ้านอมรชัยห้าก็ มาในแนวสไตล์เดียวกันกับอมรชัยสี่คือ จะเป็นแหล่งโรงงานอุตสาหกรรม เป็นแหล่ง บริษัทห้างร้าน เยอะเลยทีเดียวนะครับเป็นแบบ ผู้รับเหมาอะไรเงี้ยเหมาต่อช่วงต่อพวกเนี้ย เคยเข้าไปดูเหมือนกันนะครับแถวเนี้ย จะว่าไปนะครับ การก่อสร้างถนนหนทางหรือว่าสะพานทางด่วนสะพานลอยทางรถไฟเนี่ย ถ้าหากว่าเส้นนี้เนี่ยถ้าเขาทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ คงจะน่าดูชมเหมือนกันนะครับความเจริญเนี่ย คงจะ อะไรที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายในการเดินทาง เต็มที่กันเลยนะครับ แต่ว่าหวังว่านะฮะถ้าทำเสร็จรอบนี้ก็คงไม่ทุบไม่รื้อ เอ่อเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็รื้ออะไรพวกนี้ก็กลายเป็นตำนานไปเลย สำหรับถนนพระรามสองแต่ช่วงนี้เนี่ยคาดว่านะก็คงไม่มีการ ทุบหรือว่าก่อสร้างใหม่ เหมือนคราวก่อนๆนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้ง่ายๆนะครับกว่าจะทำเสร็จ อ่ะว่าไป อ่ะ โอเคครับ สำหรับ บางขุนเทียนถนนพระรามสอง แล้วก็มหาชัยเมืองใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาด้วยนะครับ หวังว่าคงจะดูกัน ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับจังหวัดสมุทรสาครนะครับเออมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ ติดโควิดกันเยอะเนี่ยนะครับก็ไม่กล้ามาเหมือนกันนะช่วงนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ติด มันติดกันง่ายไงก็คือทั้งแรงงานทั้งนายจ้างทั้งคนทั่วไปเนี่ย ก็เลย ไม่กล้าไม่ กล้าที่จะมาแถบนี้ พอมันซาไปก็โอเคแล้วก็ได้มาถ่ายทำคลิป ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงนี้ก็คือมหาชัยเมืองใหม่นะครับ ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามรับชม โชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณครับ